โอ้ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง Onanongg นะคะ วันนี้ใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ก่อนนะคะ ขอบอกเลยว่าวันนี้เราไม่ได้อยู่เที่ยวต่างจังหวัดนะ วันนี้เราอยู่บ้านเรา แต่ว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปกินอาหารอินเดีย ตื่นเต้น คือจริงๆ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของเราที่ได้ลองชิมอาหารอินเดียกันนะ เราไปชิมมาครั้งหนึ่งแล้วที่ตอนนั้นไปสิงคโปร์ใช่แล้วตอนนั้นเราได้กินเอ่อมัตตบะนั้นเป็นอาหารอินเดียเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็อร่อยนะ อร่อยแต่วันนี้นะคะเราจะไปทานอาหารอินเดียที่เกาะสมุยกัน ซึ่งอยู่ใกล้บ้านเราจริงๆมีเพื่อนก็คือแพรค่ะ ตึงๆเดี๋ยวขึ้นข้อความให้ดู คือนางอะตกลงเองเออเองว่าอยากกินอาหารอินเดียมากอยากกินอาหารอินเดียมากเดี๋ยวเราจะโชว์หน้าตาแพ้ว่าเป็นยังไง เราก็เลยแบบเฮ้ยโทรมาแล้วแน่เลยอะ แป๊บนึงนะ เนี่ยมาโทรมามาโทรมา ฮัลโหล โอเคนี่ไงอยู่หน้าปากซอยแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ออกจากบ้านเลยโอเคเดี๋ยวเราไปเจอแพรกันนะแล้วก็ไปลองชิมอาหารอินเดียกันคือนางดิวเองอะไรเองหมดเลยนี่ยังไม่ได้ตกลงเลยแต่ว่าอ่ะโอเคเป็นการเปิดใจ open mind ครั้งที่สองเพื่อไปชิมอาหารอินเดียกันเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านกันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลย ทุกคนนี่โฉมหน้าแพรที่ดิวมา
เออ เลยเนาะ
นี่ค่ะ อินเดียคือประเทศที่ใฝ่ฝันจะไปมาก
มึงอันนี้มันก็อร่อยมาก
โอ้ย ความฝันเขาตอนนี้นะคะ
จะไปปาลี
ตอนนี้เรามาถึงร้านเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เนี่ยดูเมนูกันอยู่เมนูเยอะมากๆนะคะ
มีนะ
แบบทุกคนมีความทรงจำอินเดียอะไรบ้างเหมือนตอนเราไปเที่ยวไต้หวันใช่ปะเราไปแลกตังค์ที่ธนาคารเว้ยแล้วก็ เออเราก็ยื่นพาสปอร์ตแลกอะไรเงี้ยเขาก็แบบเฮ้ย you ไม่ใช่อินเดียหรอ อีนี่ก็เลยแบบไม่ใช่ค่ะ I'm I'm Thai อะไรเงี้ยนางก็แบบ you half หรือเปล่า half อินเดียเปล่า
ก็พยายามเออเอาเอาเอาให้เป็น
ก็คือจะให้เป็นอินเดียให้ได้เออจะให้ก็แบบ you ดูพาสปอร์ตดูพาสปอร์ตอะไรเงี้ย หน้าเหมือนอินเดียหรอ
เกิดไทยแลนด์ด้วย
ไม่ทุกคนทุกคนว่าเราหน้าคล้ายๆคนอินเดียเลยใช่ไหมทุกคนต้องไปดูพี่สาว อ่ะพี่สาวเราหน้าอินเดียกว่าเราอีกทุกคน แต่ก็หลายคนเนาะชอบทักว่าแบบอินเดียอินเดียเหมือนหรอไม่เหมือน
ก็เหมือนมึงเดี๋ยวพ่อมึงอะ
เออว่า
พ่อกูเฉย เจ้าของร้านเนี่ยแหละพ่อ
เป็นลัสซี่ sweet จะหวาน
ลาซี่
อันนี้เป็น
อันนี้ lassi mango
mango
อ่าแล้วแต่เนาะว่าเขาจะเลือกอะไรก็ได้
เราดูแบบ
อืม
อืม
ว่า
อืมตื่นเต้น
ชอบใช่ไหม
นี่อันนี้อร่อย
อันนี้ชิมก่อนนะคะทุกคน
เปรี้ยวๆหน่อย จะมันมันจะไม่หวานนะเพราะว่าเป็น
อันนี้ไม่หวานนี่ก็เป็นแบบ
อืมอ่า
ไม่หวาน มัน
โอ้
นมนมมันมันอ่ะ
อืม
กลิ่นมะม่วงอ่ะอร่อย
คือรสชาติมันจะเปรี้ยว เนาะแล้วก็นมนมมันมันหน่อย
อืม มันมันแล้วก็นี่จะหวาน
เฮ้ยอร่อยอร่อย
อันนี้เป็น mango
เราว่ามันเป็นเมนูที่แบบ
อันนี้จะเป็น fruity fruity มาก
ตัดเลี่ยนอะเออ
healthy
อืม
แบบตัดเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยได้
อืมอืม
อ่านี่
ปลาปลาดำ
นี่เผ็ดนี่น้ำจิ้มอินเดียนะ
น้ำ
อืม
นี่น้ำมะขาม
จิ้มอิน น้ำมะขาม
หวาน ก็ mix นะ together นะ
yes
like uh, less spicy and like sweet and sour
โอเค
อร่อยมากเลยแบบนี้นะ
คือเป็น appetizer taste อาหารก่อน
น่า คือเอาไว้ตรงเนี้ย
มือค่ะ
แล้วคือต้องมืออย่างเดียว
เราลืมไปว่าจับแมวมา
อืม อร่อย นี่มันก็แอบแบบ
โชว์เดียว
ชอบสีเขียวอ่ะ
เหมือนซีฟู้ดเนาะ
ปลาแรมปลาแรม
เออปลาแรมปลาแรมอะไรอย่างเงี้ยนะ คือน้องแพรติดใจมากจ้า
อันนี้คือล้างปากดีมาก
ชอบมาก
อืม
คุณ ใช่
Garlic garlic นะ
ปลา garlic ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น butter นะคะ ทุกคนขออนุญาต กินก่อนนะคะ
ขอโทษค่ะค่ะ
อันนี้เราเลือก garlic นะคะ การกินก็วูบไปเลยจ้ะ
อร่อยหมดเลย
ใช่ค่ะ
อืม
<laughs>
อืม ต้องแบบ
แน่น
คนอุ้ยอร่อย
ดีอ่ะ
อืม
อืม ไก่ก็ดีอ่ะ
เพราะว่าอันนี้คือพาเนียเป็นชีสอินเดียเนาะ
เขวงอ่ะ
อ่า
อืมไม่ อืม บอกไม่ถูกเลยอร่อยมาก
ตอนนี้คือเกลี้ยงแล้วนะคะ นี่เหลือแต่กระดูกจริงๆ
แต่กระดูกค่ะ
โอ้โห ต่อไปเราจะสั่งเป็นของหวานนะคะ ชื่อว่า
กุหลาบจามุน
กุหลาบ
จามุน
กุหลาบจามู
ใช่กุหลาบจามุน
กุหลาบจามู แล้วก็เป็นชา
เอือ
เย็นอินเดียนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันอีกสองเมนูนี้นะ
ใช่นมนม
นมอ่านมมันทำจากอะไรคะ
อ่า
แป้ง
นมอย่างเดียว
นมอย่างเดียว
นม
โนใช้
อ๋อ
ใหญ่เลย
คนแรกก่อน
ไอช้อนใหญ่
เฮ้ย เฮ้ย
อินเดีย
อินเดียเลยนะ
อินเดีย
ขนมอินเดีย
ก็ก็
กุหลาบกุหลาบจามุน
อร่อย
แปลกๆ
เจมี่
แปลกๆไม่เคยกินไงแต่ว่าเอออร่อยอร่อยอร่อย
นี่แบบกินยากแบบเรา
มันก็คงชอบหรอกมั้งเพราะมันกินหวาน
อืม
ขอดับไปหน่อย
งงงง
งง
เฮ้ย
เมืองดูด้วยนะอินเดีย
รสชาติก็คือมันเหมือน พอเคี้ยวมันจะมีความหวานของน้ำตาลหวานเลยอะค่ะ หวานของน้ำตาล แต่ว่ามันเหมือนเราเคี้ยวนมที่มันเป็นผงๆ ไม่ใช่ มันยังไงดีวะ
มาจะให้มันกินก่อน
นมที่เป็นฝอยๆอะไรเงี้ย
อ่ะมา
เออซาลาอินเดีย
ช้อน
ชัยมาซาลา เอาอีกแล้ว
ไทยอินเดีย
มันพอ
นมด้วย
แปลกๆแต่ก็ได้อยู่
น้ำตาลด้วย มันกาแฟนะ
อ๋อ
มันกาแฟใช่ไหม
กะวานขิงชานมของอินเดียนะคะ
ลุงเบ
ไม่ได้กินไม่ได้
แปลกๆ แต่ว่าสำหรับเราเราอร่อย เพราะว่าเรากินน้ำขิงอะไรเงี้ยได้เออ
อืม
แล้วก็เออมาผสมกับชา เอ้ยอร่อย
อร่อย
อร่อย
Cat name โกดี้
แต่มันมันหอมชาขึ้นมา มีความชา มีความขิงที่แบบชัดมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่าเสียหาย
ไปเป้า
ค่าเสียหายโดนอะไรนะคะ
ค่าเสียหายโดนไปทั้งหมดหนึ่งพันเก้าสิบบาท
เก้า
หนึ่งพันหกสิบ
หกสิบบ
ใช่ไหมหกสิบบาท
บาท
าท
เนาะ
ลดราคาเหลือเก้าร้อยห้าสิบ
แล้วก็ลุงใจดีมากค่ะลดราคาให้พวกเราเหลือเก้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
ตก
ตกกันแค่สองร้อยสี่สิบบาทถือว่าคุ้ม
เอ้ยอร่อยไหม
ประมาณนั้น
อร่อย
อร่อย
ให้เป็นอันดับหนึ่งของเกาะสมุยเลย
โอ้ยสิบเต็มสิบ
เต็มสิบไปเลยค่ะ
สิบเต็มสิบขอบคุณมาก
นี่นะคะทุกคนเส้นทางที่มาคือเส้นทางเชิงมนนะคะ ไปแหลมมาเลย อยู่ตรงข้างๆธนาคารกรุงศรีเลยนะคะ สามารถหาได้ง่ายมากๆ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าอยากให้ตามไปลองชิมที่ไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะ แล้วก็วันนี้ก็ ขอปิดทริปอินเดีย อาหารอินเดียเท่านี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าพาไปกินอะไรอะไรอะไรอร่อยในเกาะสมุยนะ เดี๋ยวก็จะพากันไปอีกรอบหนึ่งนะ แต่ว่าวันนี้ก็จะบอกได้เลยว่า ประทับใจ ประทับใจอาหารอินเดียมากๆค่ะ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่ติดตามกัน